เมื่อผมตินเกมเมอร์ วันนี้จะมาทำกับดักประตูกัน อันนี้เอาไว้ดักซอมบี้หนึ่ง ให้วางไว้นะครับหนึ่ง สอง โอ้ สาม เอ้ย สี่ จิบ แบบนี้นะครับ สมมุตินะครับแป๊บแป๊บ ตัวทดลองมานี่แล้ว เอาตัวทดลองเป็นไอ้นี่นะครับ เข้าไป เฮ้ย วางผิดนะครับ ไม่ใช่แบบนี้ครับ มันต้องแบบนี้สิ มันต้องอย่างนี้ ปิดทางใหม่ครับ ผมลืมครับ ลืมลืม ขอโทษนะครับ ลืมครับ ลืม จำไม่ได้นะครับ นี่จะโอเค อ่ะอย่างนี้นะครับ เอาไว้ดักพวก เอ็น พี ซี โอเค เอาอีกอัน ลืม จะว่าไม่ลืมก็ได้ เออ เออ ซ้าย นี่ครับ ปึ๊บ นี่เสร็จแล้ว ทำอีกหลายๆอันเลย ที่เน่าเต็มที แบบ แบบนี้ นะครับ เราอะ แบบ แบบนี้ แบบนี้ นี่เสร็จแล้ว หุย ไอ้พวกนี้มันไม่กลัวลาวานะครับ เอา อืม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  Ender ไฟนะครับ Ender ไฟครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งนะครับ เอาครั้งนี้ เอ็น พี ซี นะครับ เข้าไป ต่อไป เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำอันนี้นะครับ จบคลิป เอ้ย ไม่ใช่จบคลิปสิครับ จบคลิปครับ จบคลิปแล้วครับ อืม ลาก่อนครับ พิธีลาจาก แทม แทม นักบินอวกาศ เตรียมตัวมุ่งสู่ท้องฟ้าไกลโพ้น ตึ๊ดตือตึ๊ดตือตึ๊ดตือตือตึ๊ดตือตึ๊ดตือ ตือตือ ตึ๊ดตือตึ๊ดตือตึ๊ดตือตือตือ ตือตือตือ ตตตซา นาซาต้องการนักบินอวกาศ คนหนึ่ง ที่จะบินสู่ท้องฟ้าไกลโพ้นได้ คนคนนั้นก็คือ แทมแทมแทม ลาก่อน